มาเลยพี่ก๊อต โอ้กันยังไงดีครับไม่มี carry ด้วยนะครับต้องยอมเสียตรงกลางเลยอย่างน้อยแน่ๆครับแต่ว่าจะเฮโร่จบได้หรือเปล่าสำหรับของอีโวสครับ
โอ้โห โอ้ เดินมาเหมือนอยากโอ้ยถ่ายอีกแล้ว
แล้วฟิกไถมาทำงานอีกหนึ่งทีตรงนี้เปิด damage เข้าไปแล้วแกเสิร์ชหายรวดเร็วโดนแทบตีน้อยแต่ว่าตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับเกิดขึ้นใหม่ทางด้านของไอเปอร์เองทำไม่ทันได้ทำอะไรแล้วตายลงไปก่อนครับเหลือแค่คนทางด้านของเฟิร์สวันครับตรงนี้ที่อยู่ในวงไฟ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าว ก็ ก๊อตยังอยู่ก๊อตยังอยู่
ถอยออกมาพี่ก๊อตยังคงอยู่มีครึ่งหลอดด้วย
เฮ้ยยังไงจะต่อไหมเนี่ย
ตีน้อยเองก็ยังมีแล้ว creep wave ใหม่กำลังจะมาตรงนี้เทโลเดินเข้าหน้ามา
ต่อด้วย
กดวีเข้ามาหนึ่งทีแล้วไหลเข้าไปเพียงจะตีป้อมแต่ว่าเข้าไปถึงตัวเราตีน้อยแล้วหายไปก่อนด้วยเคียวไม่ทันครับตายไปก่อนเหมือนกันแต่ฝั่งของเฟิร์สวันก็ใจเหมือนกันแล้วตรงนี้เหลือแค่เสียงคนนั้นเองพี่ก๊อตเดินเข้าป้อมมาตรงนี้แล้วตัวของมอนซีละลายหายไปก่อนพยายามจะกล้วนัวกันอยู่ทางฝั่งของ
เชียว เอสนิวเอสนิว เฮ้ย อากาแปะ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย